สวัสดีนะครับนานาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับ Kenfishing TH นะครับ วันนี้ผมก็มา หมายสะพานใหม่ชลบุรีนะครับ มีนานามาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับนะชื่ออะไรครับ
วินครับวิน
อ๋อนวินนะครับนวินมาจากไหนครับ
บางแสนครับ
โอ้มาจากบางแสน เป็นยังไงบ้างครับมาตั้งแต่กี่โมง
มาตั้งแต่8 โมง
โอ้มาตั้งแต่8 โมงเลยนะครับ ผลงานเป็นยังไงบ้างครับนะวันนี้
ได้ปลากด3 ตัวหูช้างตัวหนึ่ง
หูช้างตัวหนึ่งอันนี้ใช้เหยื่ออะไรครับนะ พอจะบอกได้ไหม
เพียงทรายครับ
อ๋อเพียงใจครับ มาบ่อยไหมครับนะ
มาเฉพาะเสาร์อาทิตย์
อ๋อเสาร์อาทิตย์
ว่างก็มาตกเล่นๆช่วงนี้ไม่เยอะนะช่วงนี้คนบางมากเลย
ครับครับช่วงนี้คนเยอะเนาะ อ๋อช่วงนี้ยังถือว่าน้อยนะใช่ไหมครับ
ใช่
ปกติจะเยอะกว่านี้
เยอะมากปกติเสาร์เว้นเสาร์เลย
โอ้นี่นะครับ
เยอะมาก
นะเขาก็เอาคันมา2 คันใช่ไหมครับนะ
ใช่ครับผม12 ฟุต
12 ฟุตนะครับ เป็นคัน12 ฟุต นี่นะครับสำหรับ พี่ๆนะคนไหนสนใจนะครับ ก็ดูไว้เป็นแนวทางได้นะครับนะเขาใช้คัน12 ฟุต
ใช่ใช่
นี่ครับเลยครับเริ่มมีการกินแล้วครับแต่เรามาดูกัน อันนี้น้ำกำลังลงไหมครับนะเนี่ย
ใช่นะกำลังลง
อ๋อน้ำกำลังลง นี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูผลงานนาเขาอีกรอบหนึ่ง เป็นปลาใบปอกับปลากดนะครับ ก็ทางนู้นนะครับ ก็จะมีพี่ๆนะก็มากันเป็นจำนวนมากนะครับ แต่นะเขาบอกว่าวันนี้ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่เราจะพา ชมนะครับ บรรยากาศบนสะพานใหม่กันอีกรอบหนึ่งซึ่งเป็นหมายที่ค่อนข้างได้รับความนิยมกันมากนะครับ ในชลบุรีตอนนี้นะครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้ปลากดเข้านะครับค่อนข้างเยอะนะครับนะท่านใดสนใจก็ ลองแวะมาดูนะครับนี่ครับ คันนี้ก็กำลังจะกินนะครับ นะ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ ว่าผลงานจะเป็นยังไงนะครับ นั่นนะครับ ทางนู้นก็จะมี เป็นครอบครัวนะครับ มาตกปลากันมีพ่อแม่ลูกนะครับ มาเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เขากันดีกว่านะ ว่าเขาได้ปลาอะไรยังไงบ้างนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง ครอบครัวนะครับ ที่ใช้เวลาว่างมาตกปลากันนะครับ ขออนุญาตสอบถามนะครับน้ามาจากไหนครับ
อ่างศิลาเนี่ยแหละครับ
อ๋อมาจากอ่างศิลาครับ
ใช่ครับ
ปกติมาบ่อยไหมครับเนี่ย
ก็ไม่บ่อยครับนานๆมาที
อ๋อนานมาที
ใช่ครับผม
อันนี้ได้ตัวบ้างยังครับ
ได้ปลากดไปตัวหนึ่งครับ
อ๋อพอได้มาแต่กี่โมงครับเนี่ย
แล้วก็ปลาเล็กอีก เพิ่งมาช่วง11 โมงกว่าๆ
อืมครับ
ครับผม
โอเคอันนี้ผมมี ของมาให้
อ๋อครับผม
ครับ ก็เป็นแมสนะครับ นี่
อ๋อ
แมสของผมก็ให้ไว้นะครับ
ขอบคุณครับผมครับ
ครับ เอาไว้ใส่ได้เลยนะครับ
โอเคขอบคุณครับผม
ครับครับผม อันนี้ก็น่าจะอยู่จนบ่ายๆเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ครับก็อีกสักพักนะครับน้ำมันเริ่มลงแล้วพอลงเยอะๆมันก็เงียบแล้วครับเริ่มเงียบ
อ๋อน้ำเริ่มลง อืมครับ
ใช่ครับผม
โอเคครับ มันหมานะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นน้องๆนะครับ
ครับขอบคุณครับผม
ที่มาด้วยเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับแหม
พอดีเมื่อวานมาได้ไป10 กว่าตัวก็เลยมาซ้ำวันนี้
อ๋อเมื่อวานมาแล้ววันหนึ่ง
ใช่ครับ
เมื่อวานคนเยอะไหมครับ
เมื่อวานไม่ค่อยเยอะครับ
อ๋อ
แต่เมื่อวานปลาไม่ค่อยเข้าวันนี้ก็เงียบใช่ครับ
เมื่อวานไม่ค่อยเข้าอ๋อวันนี้ก็เงียบ
เงียบเหมือนกันครับ
<laughs> โอเคครับขอบคุณมากอนุมานครับครับ
ขอบคุณครับผม
นี่ครับก็ เป็น กิจกรรมของอีก หนึ่งกลุ่มนะครับ ที่เรียกว่าครอบครัวนะครับ ที่เขาก็มาทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ ก็มาตกปลา ก็ใช้ เวลาว่างนะครับของทุกวันนะครับ ก็มาทำกิจกรรมตรงนี้ ก็มีกลับไปทำเป็นกับข้าวได้นะครับ ก็ ถือว่าโอเคเลยมาเป็นครอบครัวก็ได้นะครับ หรือจะมาคนเดียวก็ได้มากับแฟนก็ได้นะครับ เราไปดูครับ มีน้าคนนึงได้แล้วเราไปดูกัน โดนไหมครับนะ โอ้ นี่นะครับน้าเขาโดนพอดีเลยครับ โอ้โหตัวนี้ แม่ไซส์โตเลยครับเป็นนวินของเรานะครับน่าใครที่เห็นไปตอนแรกที่เรามาคุยกันนะครับโอ้โห นวินเขาหมานจริงๆครับ เป็นยังไงครับโอ้โหไซส์สวย อันนี้ก็ต้องบอกพี่ๆนาๆไว้อีกนะครับว่า ต้องระวังนะครับในการจับปลากด เพราะมันมีเงี้ยงนะครับ นี่ควรจะต้องมีผ้านะครับแบบที่น้าทำให้ดู ไซส์นี้บอกเลยนะครับว่า แกงนี่สุดยอดโอ้โหน้ำหมานมากเลยครับวันนี้ นี่ครับผลงานรวมกลับมาดูอีกสักรอบหนึ่งแม่ ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดา เดี๋ยวไปชมบรรยากาศรอบๆสะพานอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวตามกันไปดูเลยนะครับว่าคนจะเยอะมากแค่ไหนนะครับไปครับ